วันสงกรานต์นับเป็นเวลาที่ธรรมชาติเริ่มต้นใหม่ นำพาความสดใสและความหวัง ในบรรยากาศแห่งการสาดน้ำที่สดชื่น เราไม่เพียงแค่ล้างสิ่งเก่าให้จางหายไป แต่ยังเป็นการฟื้นฟูจิตใจให้เปิดรับความเมตตาและความทรงจำอันงดงามของวัฒนธรรมไทย โดยชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ สี่สี่สอง ดำเนินการเข้าร่วมกิจกรรม สืบสานประเพณี สงกรานต์บ้านฉัน สีสันแบบไทย สุขไกลทั่วโลก ณ วัดประชุมชลธารา อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายดุสิตคงสุข
ตอนรับวันที่หนึ่งเมษายน
ปลัดอาวุโสอำเภอสุไหงปาดี
หรือวันที่ ปีใหม่
เป็นประธานในพิธี
ต่อมาเมื่อพศ
และได้มีประชาชนในพื้นที่ร่วมบูชาพุทธคุณ
สองพัน
ตักบาตร ฟังปาฏิหาริย์ในพระธรรมคำสอน และจัดงานสรงน้ำพระ เพื่อเป็นสิริมงคล และขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป และที่สำคัญ สงกรานต์ยังถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ เป็นโอกาสให้ลูกหลานได้แสดงความกตัญญู
ได้ให้ไว้
ด้วยการรดน้ำขอพร
นำไป
จากผู้หลักผู้ใหญ่
วางล้อม
สืบสานคุณค่าวัฒนธรรมไทยที่งดงาม เป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริง
ในการรดน้ำ
ในความเรียบง่ายนี้
ต่อไปก็
ซ่อนความหมายอันลึกซึ้ง
ลุงแป๊ะสุขสันต์นะครับ
ของความรัก
ย่าแฮปปี้
ความเมตตา และการให้อภัย
ถัดจากลุงแป๊ะ
วันนี้ในวันแห่งการเริ่มต้นใหม่
ก็จะเป็นแม่นิ่มศรีระนันถัดจาก
ให้เรามาร่วมใจกันสร้างความสุข และความสงบในใจ สืบสานประเพณีอันยิ่งใหญ่ ที่ส่องแสงความรัก ความอบอุ่น ให้กับสังคมไทย